ขึ้นไปประมาณ500เมตรนะครับ downstream ออกไปประมาณ300เมตรท่านผู้ว่ายืนอยู่ตรงนี้นะครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้น้ำประมาณหน้าอกนะครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับประมาณเกือบ2เมตรนะครับ เราได้ถอดบทเรียนนะน้ำท่วมครั้งใหญ่ปี 43-44 มาคือ น้ำเข้ามาแล้วออกไม่ได้ครับ ออกไม่ได้เป็นแอ่งกระทะพอเป็นแอ่งกระทะแล้วเนี่ย ลิงรถเป็นก็คือสาเหตุก็คือเนื่องจากขาดการบูรณะแล้วสุดท้ายก็ไปรวมกันที่มังจุนข้อที่หนึ่งเราก็เลยได้ถอดคลองเนี่ยก็
ตลิ่งหมดเลยครับ
จะสวยงามแล้วก็ได้ เป็นแหล่งค้าขายแหล่งเรียนรู้ของพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นสวนสาธารณะน่าจะยาวที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ถ้าเรามีการพัฒนาไปเต็มรูปวันนี้ก็ขออนุญาตขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่าน
คืออุดรธานีนะครับ เขตเทศบาลก็เหมือนกับก็คืออยู่ในเมืองก่อนเพราะฉะนั้นโดยปกตินะครับอย่างที่ท่านผอ.ดาวเรืองได้ครับปฏิบัติตามแนวทางนะครับที่ ผู้อุดรธานีนะครับแล้วก็เราอยากจะภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับผมและขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าจังหวัดได้พบปะที่
ทำให้น้ำมีที่อยู่ กับทำให้น้ำมีที่ไป ผมไม่ได้คิดเองนะแต่เป็นการน้อมนำเอาหลักของ การจัดการน้ำของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาใช้ทำให้น้ำมีที่ไปเท่านั้นเองสำหรับเมืองเนี่ยมันมีที่อยู่ไม่ได้ แต่ต้องทำให้มันไปได้ ไปได้ยังไงก็ไปตามเส้นเลือดใหญ่ของเราคลองเนี่ยห้วยหมากแข้ง แล้วก็ไอ้ประตูน้ำกันไม่ให้เข้าเมืองเนี่ยถูกต้องเนี่ยคลองรอบเมืองท่านผมแอบไปดูท่านนายกชื่นชมนะครับทำให้ตลอดรอให้ผู้ว่าสั่งอะไรเงี้ยท่านก็บอกไปเลยผมยินดีทำตั้งแต่มันยังไม่ท่วมมันเป็นระบบป้องกันบริหารจัดการเฉพาะน้ำภายในเขต ต้องสะอาดทุกวัน น้ำมันก็ลงท่อได้พอลงท่อได้มันก็จากท่อมันก็ไปลงห้วยหมากแข้งคราวนี้แหละเราจะมาทำห้วยหมากแข้งให้สะอาดนะครับถึงแม้ว่าฝนจะตกเป็นร้อยมันจะมีวันที่น้ำเอ่อแต่ผมรับรองได้อย่างหนึ่งว่ามันจะเอ่อได้ไม่นานให้มันสามารถไหลได้ 100% ถ้าฝนตก
สะอาด นะครับนครอุดรเป็นนครแห่งความสะอาดนะครับวันนี้เราจะทำทั้งบนบกน้ำนะครับมีภารกิจสองฝั่งตลิ่งคลองแล้วก็จะมีทั้งในคลองด้วยนะครับขอให้ท่าน ภาคภูมิใจนะครับที่เราจะช่วยกันบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้
มันแพงนี่ แพง ตัวยาวกัน
จะให้ ทั้ง ซ้ายทั้งขวาแล้วก็ข้างล่างด้วยครับ ตอนนี้สามารถเดินถึง5แยกได้นะครับ
สุดเส้นเลยนะครับพี่